คุณค่าของสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์เป็นสิ่งที่จำเป็น คลิปนี้จะชวนมาออกแบบคุณค่าที่ใหม่ ใช่ โดน มีคนใช้และมีคนซื้อกันครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักลูกค้าผ่าน Customer Profile หรือว่าแผนภาพเจาะใจกันอย่างลึกซึ้งแล้วนะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักแล้วก็ใช้ประโยชน์จากเครื่องมือที่มีชื่อว่า Value Map หรือว่าแผนผังที่จะทำให้เราสามารถออกแบบคุณค่าของสินค้าและบริการได้อย่างตอบโจทย์ลูกค้ากันครับ ทางขวามือนะครับก็คือส่วนที่เป็น Customer Profile หรือว่าแผนผังเจาะใจลูกค้าที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับ ส่วนทางซ้ายมือนั้นก็คือส่วนที่มีชื่อว่า Value Map ซ้ายมือสุดก็คือส่วนที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์และก็บริการ ในส่วนนี้นะครับผู้ประกอบการทุกท่านก็จะต้อง list ออกมาว่าผลิตภัณฑ์ของเราที่จะทำขึ้นมามีอะไรบ้าง บริการของเราที่จะทำขึ้นมามีอะไรบ้าง หรือว่าเราจะปรับปรุงอะไรขึ้นมาใหม่ก็ list ออกมา แล้วก็มาจัดลำดับความสำคัญนะครับว่าตรงไหนจะเป็นจุดขายหลักๆ จุดไหนจะเป็นจุดที่โดดเด่นจากข้างบนลงข้างล่าง เพื่อที่จะทำให้เราเห็นว่าตรงนี้แหละเป็นจุดที่เป็น selling point หรือว่าเป็นจุดขายของผลิตภัณฑ์และบริการที่จะทำให้เราชนะในตลาดนั่นเองครับ ในส่วนถัดไปนะครับหน้าตาเหมือนเมล็ดยาแบบนี้นะครับก็คือส่วนที่มีชื่อว่า pain reliever หรือส่วนที่เรียกว่ายาแก้ปวด เราต้องอธิบายนะครับว่าผลิตภัณฑ์บริการที่เราทำขึ้นมานั้นเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ยังไง หรือว่าลดปัญหาให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าใจในส่วนของแผนภาพเจาะใจว่าลูกค้ากำลังเผชิญกับปัญหา หรือว่าวิตกจริตในเรื่องอะไรบ้าง เช่น ลูกค้าไม่ชอบรอนาน ลูกค้ากังวลเรื่องสารเคมี ลูกค้าไม่ชอบเพราะว่าใช้แล้วดูไม่ดีหรือใช้ยาก ดังนั้นเวลาที่เราคิดผลิตภัณฑ์หรือบริการขึ้นมาเนี่ยส่วนที่เราจะต้องตอบให้ได้ก็คือผลิตภัณฑ์และบริการของเรานั้น สามารถที่จะลดปัญหาหรือแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ยังไง ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างคุณค่าที่ดีให้กับตัวผลิตภัณฑ์และบริการของเรา แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนใจจากผลิตภัณฑ์อื่น มาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการของเรานั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องรู้ว่าปัญหาตรงไหนเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดที่ลูกค้าเผชิญ เพราะว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ทุกอย่าง ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีการจัดกลุ่มปัญหาให้ดีนะครับว่าปัญหาไหนเป็นปัญหาที่เราจะแก้เราก็ผลิตภัณฑ์และบริการของเรานั้นสามารถที่จะแก้ปัญหานั้นได้หรือเปล่า ในส่วนถัดไปของ Value Map ก็คือส่วนที่มีชื่อว่า Gain Creator ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราก็ต้องมาอธิบายหรือมาไอเดียกันว่าผลิตภัณฑ์และบริการของเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มประโยชน์ให้กับลูกค้าได้ยังไง ส่วนนี้เป็นส่วนที่จะแตกต่างจากส่วน Pain Reliever หรือว่าส่วนที่เป็นยาแก้ปวด ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องเข้าใจว่าไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่เราจะต้องเพิ่มประโยชน์หรือว่าเสริมสุขนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่เราทำนั้นเพิ่มประโยชน์จำเป็นพื้นฐานให้กับลูกค้าได้ยังไง เช่น เรามีโรงแรมที่มีอินเทอร์เน็ต มีความสะอาด มีความปลอดภัย อันนี้คือประโยชน์พื้นฐานนะครับ ประโยชน์ที่คาดหวังลูกค้าอาจจะคาดหวังพื้นที่ที่สวยงาม มีอินเทอร์เน็ตที่แรงมากในการทำงานได้นะครับ ประโยชน์ที่น่าดึงดูด ยกตัวอย่างเช่น อยู่ใกล้ location ที่เรียกว่าเดินทางได้ง่ายเป็นต้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือประโยชน์เหนือความคาดหมายก็คือเป็น โรงแรมที่เรียกว่าซักผ้าฟรีอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นพยายามคิดไปไกลๆแล้วก็คิดไปให้ลึกนะครับว่าประโยชน์จำเป็นพื้นฐานลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้าคาดหวังอะไรเพิ่มเติม ประโยชน์ที่น่าดึงดูดนั้นคืออะไร มีอะไรที่เราทำแล้วเหนือความคาดหมายไหมลูกค้าไม่สามารถที่จะหาคุณค่านี้ได้จากคู่แข่งนะครับหรือผลิตภัณฑ์และบริการอื่นๆ ตรงนี้ก็จะเป็นที่มาของจุดขายที่ดีเช่นกันครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเรื่องของ Gain Creator หรือว่าตัวเพิ่มประโยชน์นั้นเนี่ยเราก็ต้องดูให้มันสัมพันธ์แล้วก็เชื่อมโยงไปกับสิ่งที่ลูกค้าคาดหวัง สิ่งที่ลูกค้าอยากได้นะครับซึ่งเราก็ต้องเลือกประโยชน์ที่ลูกค้าให้ความสำคัญมากที่สุด แล้วก็ดูว่าผลิตภัณฑ์และบริการของเรานั้นสามารถที่จะเพิ่มประโยชน์ให้กับลูกค้าได้อย่างเหมาะสมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเครื่องมือ Value Map นะครับหรือแผนที่คุณค่าก็จะมีความเชื่อมโยงกับ Customer Profile หรือแผนภาพเจาะใจลูกค้านะครับดังนั้นเวลาที่เราทำเครื่องมือตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บแล้วเขียนออกมาเป็นชิ้นๆ เราก็ต้องหันมาดูทางซ้ายทางขวาให้มีความเชื่อมโยงนะครับ เพราะว่าปลายทางของเครื่องมือตัวนี้ก็คือคำว่า problem solution fit หรือว่า solution ของเราวิธีการแก้ปัญหาของเราไอเดียของเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะปิด job to be done ได้ สามารถที่จะแก้ปัญหากับลูกค้าได้ แก้ pain ได้ ลด pain ได้ แก้ทุกข์ได้ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มประโยชน์ให้กับลูกค้าได้ ทั้งประโยชน์ที่จำเป็น ประโยชน์ที่คาดหวัง ประโยชน์ที่น่าดึงดูด แล้วก็เหนือความคาดหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องมือตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเบื้องต้นนะครับที่จะทำให้นักธุรกิจทุกคนสามารถที่จะเจาะใจเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง ทั้งในระดับฟังก์ชัน ในระดับอารมณ์ ในระดับสถานะ แล้วก็ในระดับสนับสนุน แล้วก็สามารถกลับมาออกแบบผลิตภัณฑ์และบริการของเรา ให้ตอบโจทย์เขา ให้สามารถแก้ปัญหาลูกค้าได้ ให้สามารถเพิ่มประโยชน์ให้กับลูกค้าได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่มาของคุณค่าหรือว่า value ที่ดีให้กับธุรกิจทุกธุรกิจครับ หลังจากที่เราได้ออกแบบคุณค่าของสินค้าและบริการผ่านแผนภาพเจาะใจ แล้วก็ value map แล้วเนี่ยนะครับ เราต้องรู้ต่อไปนะครับว่าในธุรกิจไม่ได้มีเราอยู่คนเดียวในตลาด ดังนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องมาหาจุดโดดเด่นจุดที่แตกต่าง เพื่อให้เราสามารถที่จะแข่งขันได้ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามได้ในคลิปหน้าครับ